วันนี้พี่น้องมุสลิมของเราในหลายๆพื้นที่กำลังถูกข่มเหง กำลังถูกอาธรรมกำลังถูกเข็นฆ่า วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานเอาไว้นะครับว่า วะลา ตะฮินูพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ท้อแท้วะลาตะฮซะนูพวกท่านทั้งหลายอย่าได้โศกเศร้า วะอันตุมุลอาลา เพราะสุดท้ายแล้วพวกท่านจะสูงส่ง นี่คือคำสัญญาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อพวกเราบุคคลผู้ที่ศรัทธาจะต้องสูงส่งเงื่อนไขเดียวอิงกุนตุมมุมินีน ก็คือการที่พวกเรานั้นมีความเชื่อมีความศรัทธาที่แท้จริงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นความตกต่ำที่มันเกิดขึ้นกับพวกเราที่มันเกิดขึ้นกับบางส่วนของอุมมะห์ประชาชาติของเรามันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาในเรื่องของการเป็นบ่าวที่ดีที่ถูกต้องต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมิงกุม พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเราจะยกย่องเทิดทูนบุคคลผู้ที่มีอีหม่านในหมู่ของพวกเจ้า วัลลซีนะอูตุลอิลมะดารอยาตและโดยเฉพาะบุคคลผู้ที่ศึกษาหาวิชาความรู้ อย่างพวกเราที่มานั่งนั่นคือนักเรียนนักศึกษา การเรียนรู้การศึกษาไม่ได้จำกัดในเรื่องของอายุ ไม่ได้จำกัดในเรื่องของความอาวุโส ท่านอิหม่ามบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์พวกเรารู้จักไหม อิหม่ามบุคอรีนี่โอ้โหอุลามะใหญ่เลย เป็นคนที่รวบรวมหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมารวมเอาไว้และกล่าวว่าและถูกกล่าวนะครับว่า หนังสือที่บันทึกหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรีนั้นเป็นหนังสือที่มีความถูกต้องรองลงมาจากอัลกุรอาน ระดับนั้นเลยนะ แต่ท่านอิหม่ามบุคอรีบอกว่าไง คนใดคนหนึ่ง จะไม่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ดี จำไว้เลยนะครับ คนใดคนหนึ่งจะไม่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ดีจนกว่าเขาจะเอาวิชาความรู้ จากบุคคลที่สูงกว่าเขา คือคนที่เป็นครูบาอาจารย์ และจะต้องเอาวิชาความรู้จากบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกับเขา คือเพื่อนๆของเรา เราเรียนด้วยกันเราจะต้องมีการแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เป็นวิชาความรู้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ว่าเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ เรียนรู้จากคนที่มีความรู้มากกว่าเราแต่เพียงอย่างเดียวไม่ใช่ จะต้องศึกษาจากบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกับพวกเรา และ คนใดคนหนึ่งจะไม่เป็นผู้ที่มีความรู้อย่างแท้จริงจนกว่าเขาจะเรียนรู้ศึกษาจากบุคคลผู้ที่ต่ำกว่าเขา บางครั้งเราจะได้ดูถูกนะครับว่า คนที่ต่ำกว่าเราความรู้น้อยกว่าเราเนี่ยบางครั้งบางคำพูดของเขาอาจจะเป็นสิ่งที่สะกิดใจให้เกิดประโยชน์แก่ชีวิตของของเรา บางคนพอเห็นคนที่ต่ำกว่าโอ๊ยไม่สนไม่อยากที่จะฟัง มาเตือนฉันได้ไงตัวของมันเองยังยังอยู่แบบนั้นอยู่เลย ไม่ใช่ คนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเราจะไม่พูดแบบนั้นเพราะสิ่งใดก็ตามที่เป็นสัจธรรม ไม่ว่าจะออกมาจากปากของใครนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรับฟังและนำมาสู่การ การปฏิบัติ เพราะนั้นคนที่จะเป็นผู้รู้เป็นยังไงรู้เรียนรู้จากคนที่สูงกว่า เรียนรู้จากบุคคลที่อยู่ในระดับเดียวกันและเรียนรู้จากบุคคลผู้ที่ในระดับที่ต่ำกว่าเรา และนั่นแหละครับที่จะทำให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกย่องเทิดทูนพวกเรา